จากคุณอรวรรณวัฒนชัยมงคลนะคะ
ที่เปิดได้ไหม
กราบสวัสดีท่านอาจารย์สมหวัง อาจารย์มงคล อาจารย์น้อย และอาจารย์อมร และก็ขอสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ดิฉันชื่ออรวรรณ ชื่อเล่นชื่ออ้น ได้เข้าอบรมธาตุรู้รุ่นที่ 4 กับทีมอาจารย์อมร แล้วก็มีพี่ปูเปี้ยวช่วยประสานงานอบรมตลอดทั้งเดือน ขอเท้าความก่อนเข้าอบรมคอร์สนี้ อ้นได้มีการฟังคลิปของท่านอาจารย์สมหวังมาสักประมาณเดือนครึ่ง แล้วก็ได้เข้าห้องธาตุรู้ที่เพิ่งเปิดใหม่เมื่อเดือนกรกฎาเนี่ยค่ะ เพราะแฟนก็คือคุณสุวรรณเนี่ยเขาได้ชวนเข้า แล้วก็ ในตอนที่ตัดสินใจเข้าอบรมคลาสอ่ะ ก็เพราะอยากจะหลุดพ้น แล้วก็ตั้งใจว่าจะเอาความรู้เนี่ยไปสอนคุณแม่ที่อายุประมาณ 90 พอแฟนเขามาชวนก็เลยตัดสินใจสมัครเข้าค่ะ หลังจากที่ได้เข้าคลาสก็ได้สังเกตเห็นพัฒนาการในการเข้าถึงธาตุรู้ก็คือที่เห็นชัดๆก็คือ รู้สึกว่าความโกรธความหงุดหงิดแล้วก็ มีอะไรมากระทบเนี่ยมันจะตัดเร็วขึ้นแล้วก็อยู่กับมันได้ไม่นานมากมันก็จะหายไป จากการรู้ธาตุรู้เนี่ยนะคะ มีอาการอันหนึ่งที่เห็นชัดๆก็คือ ปกติเป็นคนชอบว่ายน้ำ ก่อนเข้าคลาสเนี่ย ก็ แต่เริ่มฝึกธาตุรู้จากคลิปของอาจารย์สมหวังแล้วนะคะ ก็จะมีอาการหนึ่งที่เห็นจากการว่ายน้ำก็คือเวลาที่เราว่ายน้ำแล้วเงยหน้าขึ้นมาเนี่ย ก็จะเห็นตัวเลขที่เขาเขียนเป็นตัวเลขลูกอะค่ะ1 2 3 ถึง 6อะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นเวลาธาตุรู้เนี่ยทำงานเนี่ย พอเราเงยหน้าขึ้นมันจะเร็วมากมันจะเห็นว่าตัวเองเนี่ยนับเลขปุ๊บแล้วก็ธาตุรู้ก็จะทำงานแล้วเราก็ว่ายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ตอนนั้นก็จะเป็นลักษณะอาการแบบเนี้ยก็เคยถามอาจารย์อมรมาแต่พอหลังจากที่ เราพัฒนาจากการที่เข้าคลาสนะคะปรากฏว่า ตอนที่เราว่ายน้ำแล้วเงยหน้ามาเห็นตัวเลขเนี่ยมันกลับเฉยๆแล้วไม่มีอาการที่บอกว่านับเลขขึ้นมาโดยอัตโนมัติมันเฉยไปเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้ว่าอ๋อแสดงว่าธาตุรู้ของเราเนี่ยมีการพัฒนาขึ้น ทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลงอะค่ะ แล้วก็ได้เห็น การทำงานของธาตุรู้เนี่ยเขาทำงานทั้งวัน ตลอดบ่อยๆขึ้น จากการใช้เทคนิคของอาจารย์อมรในการนับเลขนะคะ ก็เลยเห็นความเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันตามการนับเห็นชัดขึ้น แล้วก็ เวลาที่ไปธุระข้างนอกเนี่ยการเปลี่ยนแปลงตามปัจจัยต่างๆมันก็จะเห็นภาพชัดจากการนับที่อาจารย์อมรแนะนำ สุดท้ายนี้ ต้องขอขอบคุณ ท่านอาจารย์สมหวังแล้วก็ทีมอาจารย์ทุกท่านนะคะที่เมตตาช่วยฝึกธาตุรู้ให้ ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็จะนำคำสอนของทุกท่านเนี่ยมาพัฒนาธาตุรู้ให้ ไปถึงจุดหมายที่เราตั้งใจไว้ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทีมอาจารย์อมรพี่ปุ๊กเปี้ยวนะคะที่ได้ช่วยดูแลตลอดการอบรม สวัสดีค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะอ้น
ครับ ครับ
ก็เคสนี้ คือ จะเห็นธาตุรู้ละเอียดชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นจนกระทั่งนะคะวีคสุดท้ายอาจารย์เพิ่มเติมให้นิดนึงค่ะ
ครับ ครับคุณอ้นนี่เป็นคนที่มีวินัยมากอ่ะคือเขาจะสมมติผมบอกให้เขานับใช่ไหมเขาจะมีกระดาษอยู่ใบหนึ่ง แล้วก็นับทีก็มาติ๊กทีหนึ่งคือเขาจะไม่ได้มานั่งท่องในใจว่าตอนนี้ฉันถึงเท่าไหร่แล้วเพราะว่ามันค่อนข้างลำบากเขาใช้วิธีเก็บกระดาษไว้กับตัวเขาจะรู้ว่าเฮ้ยฉันมีภารกิจจะต้องมารู้แล้วเขาก็นับนับนับทีนี้ตัวเลขที่เขาส่งมาในแต่ละวีคเนี่ยคือค่อนข้างเสถียรมันจะอยู่ใน ตัวเลขที่ ก่อให้เกิดผลลัพธ์ได้ ดังนั้นก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงเกิดผลลัพธ์ ผลลัพธ์ที่เขาเห็นในขณะที่ว่ายน้ำก็คือปกติก่อนหน้าที่เขาจะมาฝึกเนี่ยก็คือมันเห็นอะไรปุ๊บมันก็ปรุงแต่งทันทีก็เป็นปกติธรรมดา ของธรรมชาติที่เขาเซตมาอย่างเงี้ยคือเราเห็นโทรศัพท์ก็เรียกโทรศัพท์เห็นไมค์ก็เรียกไมค์ ทีนี้เขาก็เห็นเลข7ผ่านตาแค่แวบเดียวเอาเขา ในใจเขาอ่ะมันก็เป็นอาการปรุงแต่งขึ้นมาว่าอันนี้เลข7โดยที่เขาบังคับอะไรไม่ได้มันเป็นธรรมชาติทีนี้พอเริ่มฝึกธาตุรู้อย่างที่เขาบอกว่าเขาก็นับแล้วก็จดบันทึกแล้วก็เป็นตัวเลขอย่างแรกคือทำถูกต้องคือรู้เฉยๆที่ไม่ได้มีการกำหนดตำแหน่งนะ แล้วก็ถูกแล้วอันนี้คืออย่างแรกถูกอย่างที่สองคือต่อเนื่องอย่างที่สามคือจำนวนถึง สามอย่างประกอบกันยังไงผลก็ต้องเกิดไม่มีมากกว่านี้ผลเกิดก็คือเขาก็จะเห็นในขณะที่ว่ายน้ำเขาก็เห็นไอ้ตัวเลขนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่ได้ปรุงแต่งเขาก็เห็นเฉยๆเห็นคล้ายๆกับภาพภาพหนึ่งที่เห็นอะไรก็ไม่รู้ก็ไม่ได้ตีความอันนั้นคือเขาเริ่มเห็นแล้วว่า ผลจากการฝึกเนี่ยมันเกิดผลขึ้นแล้วคือเขาเห็นเฉยๆรู้เฉยๆ ไม่ปรุงแต่งมันเป็นของมันเองโดยที่ไม่ได้ไปแทรกแซงไม่ได้ไปฝืนไม่ได้ไปตั้งใจอะไรเขาเห็นอย่างนั้นเขาก็เลยรู้ว่า นี่แหละคือผลลัพธ์จากการฝึกมา2 อาทิตย์เนี่ยมันได้ผลแล้วครับ
โอเคก็เป็นอีกเคสที่บอกว่า ความต่อเนื่องแล้วก็การมีความเพียรนะความวินัยเนี่ย เห็นผลไม่นานค่ะใน1 เดือนเนี่ยมันบอกชัดเจนเลยว่า มันทำได้มันเป็นไปได้
ครับ
นะคะ
ครับ
ก็ขอบคุณอ้นมากๆแล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์อมรนะคะที่ก็ครบ20คนเรียบร้อยนะคะ
ครับ
ก็เลยอยากจะขอกล่าวถึง โครงการต่อยอดตอนนี้รุ่นที่5เต็มแล้วนะคะ เต็มในเวลาอันรวดเร็วมาก และจะบอกว่าโครงการต่อยอดรุ่นที่6นะคะก็คือจะเป็นโครงการที่จะเปิดในเดือนตุลาคม แล้วก็จะมีประกาศรับสมัครเนี่ยในช่วงประมาณวีคที่4ของเดือนกันยายนนะคะ ทำไมถึงต้องเข้าโครงการต่อยอด แล้วโครงการอันนี้เนี่ย ทางกลุ่มผู้ทำงานเราก็ยังไม่ทราบว่าจะเป็นคอสุดท้ายเมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าใครท่านที่สะดวกนะคะก็ให้สมัครเตรียมสมัครรุ่นที่6ได้เลย จากวันนี้ที่เราฟังเนี่ย มันมีหลายเคสมากเลยที่เป็น สิ่งที่หลายๆท่านเนี่ยประสบพบเจอแต่ว่าไม่มีโอกาส ได้ เข้ามาในโครงการนี้ คือโครงการนี้วัตถุประสงค์เนี่ยนะคะต้องการความต่อเนื่อง และ สามารถที่จะได้พูดคุยกับอาจารย์มงคลอาจารย์น้อยอาจารย์อมร ท่านทั้งสามเนี่ยมีเมตตามากๆจากที่เราฟังวันนี้เนี่ย คือ ท่านทั้งสามเนี่ยก็จะให้เขาเรียกว่าให้สิทธิพิเศษโครงการต่อยอดเนี่ยเป็นอันดับแรกแปลว่า ท่าน สมาชิกที่ได้เข้าร่วมโครงการเนี่ยถ้าต้องการปรึกษาปัญหา หรือต้องการแก้ไขจุดไหนที่เรายังติดขัดอยู่เนี่ยท่านอาจารย์จะยินดีเสมอนะคะในการที่จะช่วยให้เรา ข้ามฝั่งพ้นทุกข์ได้ แล้วก็ อย่างวันนี้ที่เห็นเนี่ยผู้ที่แบบปฏิบัติ มานานๆ 5-6 ปีเนี่ยนะคะ เราก็ มาปฏิบัติไม่ใช่ไม่ต้องปฏิบัติแล้วเนี่ยนะคะมาเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็จะเห็นว่า มันเป็นไปได้เราไม่ต้องใช้เวลามากนะคะหลายๆท่านก็ เห็นประโยชน์ว่า เราเอาไปใช้ในเรื่องของการงานหรือว่า ชีวิตครอบครัวที่ทำให้เราเนี่ยมีความทุกข์น้อยลง เรื่องอื่นๆที่ทำให้แบบเราคิดว่าเรารู้แล้วเราเจอธาตุรู้แล้วเนี่ยเอ๊ะแต่ทำไมเรายังติดขัดจังทำไมเรายังโกรธทำไมเรายังโลภเรายังหลงอยู่เราก็ยังมีความสงสัยอยู่ คืออาจารย์จะช่วยแก้ปัญหาวันนี้ท่านที่มาแชร์เนี่ยนะคะได้บอกเทคนิคพวกเรา หลายๆอย่างมากๆเลยนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้เข้ามาสมัครโครงการ รุ่นที่6นะคะก็ขอบพระคุณอาจารย์สมหวังมากๆที่ให้ปูเปี้ยวได้ มีโอกาสได้ เริ่มโครงการที่เป็นประโยชน์คือ4รุ่นนี่คือหมายถึง120คนนะคะแล้ว รุ่นที่5นี่ก็คือก็จะเป็น150คน นะคะ การที่150คนเนี่ยบางท่านก็ข้ามฝั่งไปแล้วบางท่านก็จากที่เดินมาครึ่งทางแล้วก็ได้เดินกำลังจะเดินไปสุดทางเนี่ยนะคะแล้วก็ท่านที่ แก้ปัญหาคือเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำให้ชีวิตมีความทุกข์น้อยลงเนี่ย พวกเราทุกคนก็ปลื้มปิติกันมากๆแล้วนะคะก็กราบขอบพระคุณอาจารย์มงคลอาจารย์น้อยอาจารย์อมรมากๆที่เสียสละเวลาส่วนตัวจริงๆนะคะในการที่จะช่วยเหลือพวกเราเนี่ยให้ข้ามวัฏฏะสงสารไปได้กราบขอบพระคุณค่ะ